ยายอัมพารดาสวัสดีค่ะพี่ไพวันคิดถึงมากมายนะคะคิดถึงมากมายเหมือนกันนะคะ นานแล้วค่ะส้มผ่านทุกเครื่องมือแล้วนะคะแล้วก็เพื่อนๆในห้องนี้ทุกคนก็ผ่านกันหมดแล้วค่ะจับไม้จับมือได้เลยนะคะตอนนี้มี16ล้านดวงตาสวยๆ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยแชร์ด้วยนะคะแม่พัชรินสวัสดีคุณชัยเฮิร์บค่ะ สวัสดีน้องสิริพักค่ะพี่จันยา สวัสดีแม่เอียดแม่ละเอียดนะคะพี่วิไลวันสวัสดีน้องสิริพักค่ะ คุณครูใจใจสวัสดีคุณหวินด้วยนะคะ พี่วินสวัสดีน้องส้มค่ะสวัสดีพี่วินค่ะยินดีต้อนรับพี่ใดนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่แวะมาส่งกำลังใจแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ ไม่ได้ยินเสียงแม่วันกับไม่ได้ยินเสียงน้องเก่งมานานแล้วอะคิดถึงจัง ยาสวัสดีคุณหญิงกันนิกาค่ะ พี่กัญญารัตน์ขออภัยค่ะพี่กัญญารัตน์สวัสดีคุณกันนิกานะคะ น้องอ้อสิริพักษ์พิมพ์ น้องเก่งยังอยู่ไหมน้องเก่งยังฟังพี่อยู่ไหมจ้าน้องเก่ง พี่เอื้องสวัสดีครูใจ พี่เอื้องสวัสดีคุณครูใจใจค่ะสวัสดีน้องอ้อค่ะคุณครูใจใจสวัสดียายแตนค่ะแม่พัชรินสวัสดีน้องปุ๊ค่ะคุณครูใจใจสวัสดียายอำค่ะน้องอ้อสิริพักษ์บอกว่าเป็นยังไงกันบ้างคะของ ทำไมใครบอกครูใจแบบนั้น ไม่มีความยุติธรรมในการส่งดาวแบบนั้นเลยเหรอ พี่กบสวัสดีพี่ทุกคนนะคะยายแตนแสงอาทิตย์สวัสดีเพื่อนหมูจันยาค่ะพี่หมูจันยาสวัสดีพี่กัญญารัตน์นะคะแม่กัลยาสวัสดียายแตนแสงอาทิตย์ค่ะน้องอาจิค่ะพี่กบสวัสดีพี่เอื้องด้วยนะคะ น้องเก่งขึ้นว่าเข้ารับชมนะคะแต่ว่าไม่ได้พิมพ์อะไร พี่ลำดวนสวัสดีน้องใจนะคะ ไม่กินแล้วอาบน้ำก็ดูเฟซโอเคจ้าพี่ต้นอิ่มจากบ้านหนูแล้วใช่ไหม คุณครูใจใจสวัสดีคุณหวินด้วยนะคะ พี่หวินสวัสดีน้องส้มค่ะสวัสดีพี่หวินค่ะยินดีต้อนรับพี่ทุกคนเลยนะคะยืนยันตัวตนสักครึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้ แม่เอกกัลยาสวัสดีดีน้องอ้อสะโพกสลาตันนะคะ พี่กัญญารัตน์สวัสดีเพื่อนกัลยานะคะสวัสดีพี่กัลยาค่ะ ยายอัมพารดาสวัสดีน้องปุ๊ตกอยู่ไหมเนี่ยอิจฉาจังฝนตกอ่ะ สมุทรสาครนิ่งสนิทเลยค่ะไม่มีฝนตกค่ะพี่นุ้ยไม่ขึ้นค่ะโอเคค่ะพี่หมิวเลยจ้าพี่ใจ พี่กบสวัสดีพี่พัชรินนะคะคุณใจใจบอกว่าตอนนี้พระเอกพี่ยังงอนอยู่อ่ะมีงอนกันด้วยนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะวันนี้ก็เปิดบ้านเหมือนเดิมนะ พี่วินสวัสดีคุณครูใจใจน้องส้มกินข้าวยังไม่กินเลยค่ะ กลับมาก็นั่ง ลอยๆคิดคอนเทนต์ แม่ไพวันกำลังเข้ารับชมนะคะคิดถึงแม่ไพวันมากเลยค่ะคิดถึงมากเลย ไม่ได้เจอกันในไลฟ์นานเลยนะคะ พักสวัสดีจ้าพี่นุ้ยปิยพรนะคะแม่พัชรินสวัสดีน้องนุ้ยปิยพรค่ะ สวัสดีทั้ง11ล้านดวงตาสวยๆนะคะชุ่มชื่นขึ้นมานิดนึงเนาะคลายร้อนนิดนึงพี่ชายเฮิร์บพี่ชายเฮิร์บสวัสดีน้องมิวนะคะสวัสดีครับน้องส้มคุณหญิง เพื่อนเพื่อนรถน้ำมันหมด ใครเนาะยายอาม ใครน้ำมันหมด เพิ่งลงเมื่อกี้เองค่ะป้าเพิ่งลงไลฟ์เมื่อกี้เองเพื่อนๆน่าจะติดพันอยู่ที่บ้านป้านะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เอามีคุณหญิงกันนิกาด้วยนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าออกไปหรือยังนะคะคุณหญิงกันนิกา คุณหญิงกันนิกาน่าจะผ่านแล้วนะคะผ่านไลฟ์ก็คิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs> คิดได้ไปคอนเทนต์เดียวเอง แม่พัชรินสวัสดีคุณวินด้วยนะคะพี่เอื้องสวัสดีพี่หมูหมูจันยาค่ะน้องปูบอกว่ายังอยู่ไหมดีน้องหมิวอารีนันนะคะ น้องสวัสดีน้องปูจ้าสวัสดีน้องอัมภัยนะจ๊ะพี่จันยา พี่ปิยพรสวัสดีพี่วินค่ะ สวัสดีทั้ง16ล้านดวงตาสวยๆเลยนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะยายสุพนีสวัสดี แม่กัลยาสวัสดีน้องกบค่ะพี่จันยาสวัสดีน้องเก่งคิดถึงคิดถึงนะคะครูใจใจดีใจกับน้องอ้อนะคะน้องอำไพบอกว่าสวัสดีพี่จันยาสวัสดีพี่ไพวันค่ะ แม่กัลยาสวัสดีน้องอำไพนะคะ ยายอำพารา ทุกคนใครว่างก็ไปบ้านครูใจกันนะคะพี่กบสวัสดีน้องมิวค่ะพี่เอื้องสวัสดีพี่อมพรนะคะเดี๋ยวส้มจะขอตัวลงไลฟ์แล้วนะคะ ส้มครบเวลาแล้วค่ะ ว้าวน้องอาจิมาสวัสดีคุณหญิงกันนิกาด้วยนะคะ แม่กัลยาสวัสดีแม่ละเอียดค่ะน้องอ้อสวัสดีน้องหวานนะจ๊ะน้องปุ๊ยรัตน์นะคะพี่จันยาสวัสดีน้องหวานหวานอาจิมาค่ะ ยายอามภารดาสวัสดีแม่ละเอียดนะคะน้องอ้อสิริพักทักทายพี่หมูจันยาคนสวยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่หมิวอารีนันท์นะคะพี่ต้นวงศกรสวัสดีพี่วิไลวันครับนะคะพี่วิไลวันสวัสดียายอามภารดาค่ะ พี่อารีเราไปสวัสดีกันต่อที่บ้านครูใจก็ได้ค่ะ พี่ชายเฮิร์บสวัสดีครับคุณเอื้องนะคะ ส้มครบเวลาแล้วค่ะนิถาเท่าไหร่เลยตอนนี้ มายงชิดเป็นยังไงบ้างคะคุณคณิธา พี่จันยาสวัสดีพี่เอื้องนะคะ น้องอัมภัยค่ะน้องอัมภัยสวัสดีพี่ปิยพรนะคะพี่กบสวัสดีน้องปู้อัมภัยคนงามนะคะพี่ปิยพรสวัสดีน้องอ้อสิริพักนะคะน้องสิรินะคะพี่เอื้องสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เอื้องนะคะสวัสดีค่ะน้องอ้อสิริพักบอกว่าอ้อคิดถึงทุกคนเลยนะคะคิดถึงเหมือนกันจ้าน้องอ้อคิดถึงเหมือนกันวันนั้นได้ไปดูตลกขำขันนะคะให้เพื่อนๆได้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ happy ในการดูคลิปของเรานะคะ ทำไมลูก
ก็บอกว่าหนู
ไม่ได้ขึ้นไม่ได้เข้าหลังบ้านก็เลยไม่รู้ พี่นุ้ยยังอยู่ไหมคะพี่นุ้ยไม่ขึ้นใช่ไหมครูใจจะขึ้นแทนแล้วนะคะพี่ก็สวัสดีแม่ละเอียดครูใจใจสวัสดีแม่ละเอียดนะคะแม่พัชรินสวัสดีมาดามแต่งค่ะแม่กัลยาสวัสดีน้องอ้อสิริพักนะคะ น้องปูอัมภัยสวัสดีแม่เอกกัลยาค่ะแม่ละเอียดหรอมันมีแบบนี้ด้วยหรอ งงอ่ะ พี่กบสวัสดีเพื่อนลำดวนนะคะพี่กบสวัสดีค่ะพี่เอียดนะคะแม่ไพวันบอกว่าขอ กลับบ้านกินข้าวอีกเปล่าพี่ต้น พี่ลำเอียงปู ใครลำเอียงใครกล้าว่าคุณครูแบบนั้น ไม่น่ารักเลยนะคะพี่ ยายสวัสดียายลินคนสวยนะคะ ยายสุพรรณียายสุพรรณีไปแล้วยายสุพรรณีสวัสดีแม่พัชรินค่ะคุณครูใจใจสวัสดีแม่กัลยาใครขึ้นแทนนะคะ พี่นุ้ยไม่แน่ใจว่าพี่นุ้ยยังอยู่หรือเปล่า ไม่ได้เข้าหลังบ้านด้วย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชุติพรด้วยนะคะคุณชุติพรกำลังเข้ารับชมค่ะเข้ามาทักทายจับไม้จับมือเพื่อนๆได้นะคะคุณสวัสดียายอัมพรดาค่ะคุณครูใจใจสวัสดีพี่ตุ๊กตาคนสวยล้านวิวนะคะ น้องอ้อสิริพักษ์พี่รัตสวัสดีจ้านะคะคุณหญิงกันนิกาพี่วินสวัสดีคุณเอื้องด้วยค่ะพี่นงนุชสวัสดีจ้าสวัสดีพี่นงนุชนะคะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับสู่สมุทรสาครค่ะ สวัสดีคุณวิไลวันค่ะยายอัมพรดาลิ้นพันแล้วค่ะลิ้นพัน น้องปุ๊สวัสดีรอบห้องนะจ๊ะน้องปุ๊อัมภัยสวัสดีรอบห้องค่ะ พี่อนุ้ยไม่ขึ้นไลฟ์เหรอคะพี่นุ้ยไม่ขึ้นเหรอคะ เอาไม่รู้ไม่ได้ไปหลังบ้านไม่ได้ไปดูหลังบ้านเลยนะคะพี่ลำดวนสวัสดีพี่น้องลงเมื่อกี้เองค่ะป้าเพิ่งลงไลฟ์เมื่อกี้เองเพื่อนๆน่าจะติดพันอยู่ที่บ้านป้านะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เอาทำไมพี่แววหยุดเอา เกิดอะไรขึ้น พี่อารีนันสวัสดีพี่ไพวันนะคะพี่แม่ไพวันสวัสดีน้องต้นวงศกรค่ะแม่เอ๋กัลยาสวัสดีน้องหมิวอารีนันค่ะพี่วิไลวันสวัสดีน้องหมิวอารีนันนะคะ น้องสวัสดีน้องปูจ้าสวัสดีน้องอัมภัยนะจ๊ะพี่จันยาสุดยอดจ้าขอบคุณมากเลยค่ะคุณหญิงกันนิกานะคะเพื่อนๆทักทายคุณหญิงกันนิกาด้วยค่ะส้มขึ้นไลฟ์ทุกวันนะคะเปิดบ้านทุกวัน หนึ่ง สวัสดีน้องอ้อสิริพักนะคะ พี่กัญญารัตน์สวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่กัญญารัตน์ค่ะสวัสดีค่ะ ดาวตกนะคะน้องปูบอกว่าว้าวดาวตกดาวตกนะคะดาวดาวมาแล้วค่ะพี่เอื้องก็สวัสดีน้องเก่งนะคะไม่แน่ใจว่าน้องเก่งยังอยู่ไหมนะคะขึ้นว่ารับชมเฉยๆ ลืมกดเข้าไปตรงไอ้นี่ตั้งค่าได้โอเคค่ะโอเคค่ะพี่ต้น หายแล้วใช่คุณใจต้องไปนวดแบบน้องอ้อค่ะแล้วจะหายงอนเลยนะคะคุณใจ แม่พัชรินสวัสดีมาดามโชติดานะคะพี่ปิยพรสวัสดีพี่ส้มน่าจะไป220,000และมีอยู่คลิปหนึ่งนะคะ คลิปเปิดพัดลม ทุกคนก็ปังๆนะคะปังๆก็ผ่านเรียวกันเลยค่ะพี่เอื้องสวัสดีพี่ชายเฮิร์บนะคะพี่นงนุชว่า ใต้มืดมาแต่ไม่ตกค่ะอ๋อทางนี้ไม่มืดไม่อะไรเลยค่ะ ร้อนอย่างผ่านเรียวอะตอนนั้นโอ้โหเก่งมากเลยนะคะผ่านเรียวเป็นคนแรกๆเลยอะ พี่ตุ๊กตาโชติดาสวัสดีน้องอัมภัยค่ะพี่วิเลวันสวัสดีสวัสดีน้องอ้อค่ะคุณครูใจใจสวัสดียายแตนค่ะแม่พัชรินสวัสดีน้องปุ๊ค่ะคุณครูใจใจสวัสดียายอัมค่ะ